สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่รักทุกท่าน วันนี้เรามาชมบรรยากาศริมโขงอีกครั้งนะคะ คงเป็นเพราะว่าที่บ้านหญิงมอไม่มีแบบนี้ก็เลยชอบบรรยากาศที่นี่มากค่ะ เพื่อนๆมาชมด้วยกันนะคะ
นี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะคะ อีกมุมหนึ่งที่ชาวบ้านมายืนอยู่ คือโป๊ะของ โรงแรมจัดให้นะคะ <laughs> บรรยากาศเช้านี้สดชื่นมากเลยค่ะ ไม่มีนักท่องเที่ยวลงมาสักเท่าไหร่ ก็มีแต่เจ้าบ้านนี่แหละที่ลงมาก่อน ใครๆมาตั้งแต่เช้าละค่ะ มาดูบรรยากาศมานั่งอยู่ตรงบันได <laughs> ทางลงนะคะ ตอนแรกได้ยิน พนักงานของโรงแรมบอกว่า ข้างล่างนี้จะมีชายหาดให้เดินเล่น ก็คิดว่าเป็นชายหาดเหมือนทะเลไงคะ จริงๆแล้ว มันเป็นก้อนหินนะคะ เขาเอาก้อนหินก้อนใหญ่ๆมาโปะโปะโปะไม่ให้ เขาเรียกว่าไงไม่ให้ดินทรุดอะค่ะ ไม่ให้ดินทรุดแล้วก็มันน่าจะเป็นขี้โคลนด้วยค่ะ เพราะว่ามันเป็นน้ำทางภาคเหนือเนาะมันไม่ใช่เหมือนทะเลที่ทะเลมันจะเป็นน้ำเค็มแล้วก็เป็นทรายนะคะ ซึ่ง มันไม่ทรุดเหมือนดินโคลนนะคะ เพื่อนๆเห็นวิวข้างหลังนะคะ สวยมากนะคะ เดี๋ยวเจ้าบ้านจะ พามาดูมุมนี้ดีกว่าค่ะ มุมนี้เจ้าบ้านชอบนะ เพราะว่ามันสวยดี มุมนี้เจ้าบ้านว่าสวยนะ โป๊ะมันก็ดิ้นด้วย <laughs> โป๊ะก็ดิ้นไปดิ้นมาด้วย เดี๋ยวก่อนนะคะ กระเป๋าก็หนัก หนักอะไรรู้ไหมคะ ผ้าห่มค่ะ เพราะว่าลงมาเมื่อเช้ากลัวว่ามันจะหนาวก็เลยผ้าห่ม บางๆมาอีกผืนหนึ่ง เพื่อว่าจะเอามาคลุมกันหนาวนะคะ หญิงมอหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเพื่อนๆชมคลิปนี้แล้วคงจะได้รับความสุขไม่มากก็น้อยนะคะ ชมบรรยากาศริมโขงไปด้วยกัน เติมพลังให้กันในการทำงาน หลายๆท่านอาจจะหยุดนะคะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันอาทิตย์ แต่หลายๆท่านอาจจะยังทำงานอยู่ทำโออะไรประมาณนี้นะคะ สายๆหน่อยก็คงจะต้องเดินทางต่อแล้วล่ะ วันนี้จะต้องกลับบ้านเพราะว่าน้องๆจะต้องทำงานกันพรุ่งนี้นะคะ ขอกราบขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่ให้ความเมตตารับชมคลิปของหญิงมอนะคะ เพื่อนๆชมคลิปนี้แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปต่อๆไปของหญิงมอนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย